วอลเลย์บอลหญิงไทยสร้าง สาม สถิติใหม่ ตั้งแต่ยังไม่เริ่มแข่งเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า แม้การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกเวน สองพันยี่สิบห้า จะยังไม่เริ่มต้นแต่ทีมชาติไทยก็ทำสถิติใหม่ได้น่าสนใจถึง สาม รายการ ซึ่งการแข่งขันปีนี้จะเริ่มระหว่างวันที่ สี่ มิถุนายน ถึง ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการเก็บคะแนนอันดับโลกเพื่อชิงสิทธิ์ไปโอลิมปิกเกมที่ลอสแอนเจลิส โดย สาม สถิติใหม่ที่ไทยสร้างก่อนเริ่มเวียน สองพันยี่สิบห้า มีดังนี้ หนึ่ง อายุเฉลี่ยผู้เล่นลดลงเหลือ ยี่สิบสองจุดเก้า ปี จากเดิม ยี่สิบเจ็ดจุดสอง ปีในปีที่ผ่านมาปีนี้ลดลงเหลือ ยี่สิบสองจุดเก้า ปี เป็นอันดับ สี่ ของทีมที่อายุน้อยที่สุดในรายการสะท้อนถึงการเปลี่ยนผ่านสู่ยุคใหม่โดยโค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรดึงผู้เล่นดาวรุ่งจากทีม ยู สิบเก้า และ ยู ยี่สิบเอ็ด ขึ้นมาเสริมทีมหลักวางเป้าหมายระยะยาวสู่โอลิมปิก สองพันยี่สิบแปด สอง ส่วนสูงเฉลี่ยเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดหนึ่ง เซนติเมตร จากเดิม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามจุดสี่ เซนติเมตร ปีนี้นักกีฬารุ่นใหม่ของไทยมีความสูงเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน เช่น แคบหมู สุภาวดีพันวิไล หัวเสา สูง หนึ่งร้อยแปดสิบหก เซนติเมตร ปาย ณภัสสรพุ่มนิน บีหลัง สูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เซนติเมตร การที่มีค่าเฉลี่ยความสูงมากขึ้น แน่นอนว่าจะช่วยให้ทีมไทยสามารถรับมือกับคู่แข่งที่มีความสูงมากกว่าได้ดีขึ้นกว่าเดิมด้วย สาม คนไทยอาจไม่ได้ดูถ่ายทอดสดผ่านฟรีทีวี แม้วอลเลย์บอลจะเป็นกีฬามหาชนของไทย แต่ปีนี้อาจเป็นครั้งแรกในรอบหลายสิบปี ที่ไม่มีช่องทีวีใดซื้อลิขสิทธิ์ วี เอ็น สองพันยี่สิบห้า นายสมพรใช้บางอย่างนายกสมาคมวอลเลย์ฮ่องแปร่งเปิดเผยว่ายังไม่มีสถานีใดตัดสินใจซื้อลิขสิทธิ์เนื่องจากราคาสูงทำให้แฟนๆอาจต้องชมผ่านแพลตฟอร์ม Volleyball World VBTV แทน ทั้งนี้สมาคมยังพยายามหาทางเจรจาให้แฟนไทยได้รับชมง่ายขึ้นแต่ขณะนี้กำลังโฟกัสกับการเตรียมเป็นเจ้าภาพวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกในช่วงเดือนสิงหาคมกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วี เอ็น สองพันยี่สิบห้า เปลี่ยนรูปแบบใหม่ทีมเพิ่มเป็น สิบแปด ชาติ การแข่งขันปีนี้มีการปรับรูปแบบใหม่จากเดิมโดยเพิ่มจำนวนทีมจาก สิบหก เป็น สิบแปด ทีมแบ่งการแข่งขันออกเป็น สอง รอบ คือ รอบแรก Preliminary Phase ทีมทั้ง สิบแปด จะถูกแบ่งเป็น สาม กลุ่มกลุ่มละ หก ทีม ลงเล่นทีมละ สิบสอง นัดในช่วงเวลา สาม สัปดาห์ รอบสุดท้าย Final Round ทีมที่มีผลงานดีที่สุด แปด ทีม รวมเจ้าภาพจะผ่านเข้ารอบสุดท้าย ทีมที่เข้าร่วมปีนี้ได้แก่เบลเยียม บราซิล บัลแกเรีย แคนาดา จีน เช็กเกีย สาธารณรัฐโดมินิกัน ฝรั่งเศส เยอรมนี อิตาลี ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ เนเธอร์แลนด์ โปแลนด์ เซอร์เบีย ไทย ตุรกี และสหรัฐอเมริกา โดยทัพลูกยางสาวไทยจะลงสนามนัดแรกพบกับโปแลนด์จากนั้นจะเจอกับเบลเยียม ตุรกีและฝรั่งเศสตามลำดับสามารถรับชมได้ผ่าน VBTV แพลตฟอร์มสตรีมมิ่งทางการของไฟวีบี